ทุกคนคะดูวิดีโอนี้ให้จบแล้วก็รับข่าวดีเยอะแยะไปหมดนี้ด้วยกันนะคะ ข่าวดีอันแรกก็คือว่ายอดขายของ Swiss Lab นะคะตอนนี้แตะ 500,000 กระปุกแล้วจากพลังซื้อของทุกๆคนนะคะ ก็อาดีใจที่ทุกคนมีความสุขกับผิวของตัวเองที่เกิดขึ้นกับ Swiss Lab แล้วกลับมาซื้อซ้ำกลับมาซื้อให้คนอื่น ช่วยคุณอาบอกต่อนะคะอามีความสุขมา 2 เดือนแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะในเดือนเมษายนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่ 3 ของ Swiss Lab อาขอประกาศตรงนี้เลยนะคะว่าอาจะขอต่อโปร 1 แถม 1 โปร 2 แถม 3 กันต่อไปอีก 1 เดือนตลอดเมษายนนี้ ให้ทุกคนได้ใช้ Swiss Lab กันอย่างคุ้มค่าประหยัดสุดๆๆๆนะคะ อีก 1 เดือนค่ะ แล้วเกิดใช้แล้วชอบตรงไหนประทับใจอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกเอาไว้ใต้ทุกโพสต์โพสต์ไหนก็ได้ของ Swiss Lab นะคะ เพื่อให้คนอื่นที่เขาลังเลอยู่พอมาเห็นเขาจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น ก็จะมีอีกหนึ่งคนที่ผิวสวยตามเรามาเพราะ Swiss Lab นะคะ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการช่วยคอมเมนต์แล้วก็บอกต่อนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ